คำถัดไปกรรมวิบากแห่งการที่ แห่ง กรรมวิบากแห่งการที่คบหาสมณพราหมณ์ ที่เป็นตัวกรรม นั่นคือ เข้าไปหาสมณพราหมณ์ คบหาสมณพราหมณ์ ด้วยการแสวงหาไต่ถาม อยู่ว่าอะไร เป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ อะไรไม่มีประโยชน์เป็นทุกข์ไปนานอะไรมีประโยชน์เป็นสุขไปนาน เพราะการกระทำอยู่แต่อย่างนี้ กรรมนี้ก็ให้วิบากคือ เป็นเหตุให้พระองค์ทรงมี มหาปุริสลักษณะที่สิบสอง คือมีผิวละเอียดอ่อน จนธุลี ติดไม่ได้ ที่เป็น ธรรมาธิษฐานแสดงไว้ ว่าได้แก่ความมีปัญญาอันใหญ่มีปัญญาหนาแน่น มีปัญญาเป็นเครื่องปลื้มใจมีปัญญาแล่นมีปัญญาแหลมมีปัญญาแทงตลอด อย่างไม่มีผู้ใดเสมอหรือยิ่งกว่า ธรรมข้อนี้เป็นสิ่งที่จะมองเห็นชัดได้ง่ายๆตามธรรมดา ว่าการที่คอย แสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลจนกระทั่งรู้ นี่ก็มีผลทำให้มีปัญญาถึงขนาดนี้ แต่ที่กล่าวเป็น ภาษาคน หรือศีลธรรม ก็มีลักษณะ เป็นผู้มีผิวละเอียดอ่อน จนฝุ่นละอองติดไม่ได้ เมื่อฝุ่นละอองติดไม่ได้มันก็หมายความว่ามันเกลี้ยง เพราะมันมีปัญญารู้จักทำให้เกลี้ยง